เอาเงี้ยเหรอเพื่อนมันมันไม่เดือดเลยตอน ไม่รู้อะ ช่างกลอยู่บ้านซักไว้อยู่มันยังไม่แห้งเลยไม่ได้เอามา
Marked a location.
มีจอวะ
เอามา
Watch out!
มอสอะ เหี้ยเลย เออไปซะ
Form up on me.
เออมีตัวเป็นตัววะ ถ้าซื้อของ ดูได้ไหม
Watch out!
ตอนนั้นเล่นจิตตก อืมเปิดเฉพาะตอนซูม เพื่อนกูใส่เพื่อนกูใส่แล้ว
น่าจะเหลือเพื่อนมัน ปั้นน่าจะปั้นซื้อของอะ ไหนว่า จะละ
Watch out! Watch out! Watch out!
กูไม่อะไรเลย
ออกขวาอยู่นั่นนะ โอ้ยเห็นเห็น ไป เห็น เฉยไม่ได้อัพสโคปไม่ได้ลดสโคปไอ้เหี้ย โอ้โหชิบหายเลย น่าจะเหลืออีกตัวนึงนะไอ้บ้านปะวะ
มีคนยิง
เดี๋ยวนะ ดูซ้ายก่อน
Watch out! Marked a location.
ไม่ใช่
Watch out!
เออขึ้นดาดฟ้าก่อนแป๊บนึง เอามัน ขึ้นหลังคาไม่ได้เฉยวะ โอ้ก็ไปเร็วโพด
ว่าอยู่หลังเรานี่เอง
เงียบเถอะเว้ย เห็นรถ เห็น รถตรงนู้นเนี่ยนะ
Watch out!
มั่วไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วสีฟ้าอยู่
อย่าละ ยี่สิบสามวิ โอ้ปาเนตเช็คใหญ่เลย เอาเจอละ อ๋อคนละตีวะ ขวานอกขวาเนี่ยเฮ้ยขวามาละ เฮียไม่แตก ได้ไงวะ บึ้ม เฮ้ย
Help!
เอ้าโดนไส้เฮ้ย เออกูน่าจะปาอีกลูกหนึ่งวะมันไม่แตกได้ไงวะ พลาดเองนะ เจ็บแล้วน่ะเฮ้ย ใจรอดเอง โอ้แต่ปลายลูกเดียวมันก็แตกแล้วนะ ขวาเพื่อน โอ้โทษโทษโทษ เฮ้ย ได้ปะ